จัดไป โอ้โห ตัวเบิ่ม มาถึงก็โดนเดอะฮักหวด เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อย่าทำตีฟ อย่าทำตีฟตีฟขอยืนดูอยู่ห่างๆยังห่วงห่วง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม gtav นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น mod ของขบวนการ Minecraft กันนะครับ Minecraft นี่ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยในบ้านเรานะครับน้องๆหนูๆหลายคนนี่รู้จักเกมนี้กันเป็นอย่างดีนะฮะ เล่นกันเก่งมากๆเลยแต่ละคนนะครับ บางคนก็เอาเกมไปเล่นไปประกวดไปสร้างสรรค์ผลงานได้รับรางวัลกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาแก๊ง Minecraft เนี่ยไปเที่ยวในเมืองกัน นานๆจะได้มาอยู่ในเกม GTA สักทีนึงนะครับ แต่ก่อนจะออกเดินทางเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวที่ผมเอามาเล่นในวันนี้มันมีตัวอะไรกันบ้าง ตัวหลักที่จะเล่นเลยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ด้านหน้าสุด ตัวนี้ก็ชื่อว่าสตีฟนะครับ เป็นตัวหลักของ Minecraft เลย ทุกคนรู้จักกันดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมอีก 4 ตัวนะครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละตัวเลย ไอตัวเขียวนี่ เดาออกไหมครับว่าตัวอะไรนะฮะ ตัวเขียวใส่แต่กางเกงนะครับ มันก็คือ The Hulk นั่นเอง <laughs> ยอดมนุษย์คนแรกของเรานะครับ แล้วก็ตัวที่2นี่ออกแบบแนวๆเหลืองๆทองๆแดงๆนะครับ ตัวนี้ก็คือยอดมนุษย์เกราะมหาปลัยของเราไอรอนแมนนะครับ วันนี้มาในรูปทรงของ Minecraft นะครับ เหลี่ยมๆทั้งตัวเลยนะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชุดเกราะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ อันนี้ใครทายถูกบ้างเอ่ย ตัวสีเหลืองๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็คือวูล์ฟเวอรีนนะครับ ก็เป็นยอดมนุษย์อีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็จะเป็นสไปดี้นะครับ สไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับ สีออกโทนแดงน้ำเงิน แล้วก็ตรงตานี่จะเป็นแบบสีดำๆนะฮะ แม่เท่มากเลยแต่ละตัวนะครับ วันนี้ไม่ได้มาแค่ mod ตัวละครอย่างเดียวนะครับ เขามีอาวุธประจำตัวมาด้วยนะ นี่ <laughs> ถือที่ขุดเตรียมพร้อมเลยนะครับ แต่ละตัวจริงๆผมก็มีนะ นี่ไงมีเหมือนกันนะครับแม่เท่เลย เดี๋ยวเราไปทักทายชาวเมืองกันหน่อยดีกว่า แล้วเจคนนี้เขายืนสูบบุหรี่ทำไมเนี่ยมันไม่ดีนะครับผมบุหรี่นี่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะยังอีก <laughs> ว่าแล้วยังไม่หยุดสูบ <laughs> เอ้าวงแตกเลยคนแถวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชายหาดกันดีกว่าครับนะไปดูกันซิว่าชาวเมืองลอสซันโตสนี่จะดีใจขนาดไหนนะครับ ที่บรรดา Minecraft เนี่ยมาเยือนนะครับ มาเฮ้ย โอ้โหเจอคนสูบบุหรี่อีกแล้วอ่ะเอาไงดีเพื่อน มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ บุหรี่เนี่ย มันเป็นอันตราย <laughs> มันเป็นอันตราย จะเป็นมะเร็งเอานะครับ ไอ้นี่ก็ไม่ห้ามเพื่อนเลย แล้ววิ่งหนีไปไหนเนี่ย จะหนีไปไหน ฮะ วันหลังห้ามเพื่อนด้วยนะ <laughs> อย่าให้เพื่อนสูบบุหรี่นะครับไม่ดีนะฮะ ไปเราไปเที่ยวกันครับผม แหมแถวนี้ก็สงบเรียบร้อยดีนะครับชายหาดแต่ว่ามันเริ่มจะไม่สงบก็เพราะไอ้แก๊งนี้เนี่ยแหละฮะ มาชายหาดทีไรนี่ป่วนทุกรอบ หลายคนสงสัยมาทำไมบ่อยๆชายหาดที่มานี่ก็เพราะว่าคนมันเยอะนะครับ มาทีไรนี่ได้ป่วนทุกรอบเลย อ้าว sorry sorry ครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะแหมพี่เขาไม่หาเรื่องฮะ ลองคนนี้ อุบเดะ <laughs> ไอคนนี้ก็วิ่งฮะ ลองแก๊งนี้แก๊งนี้ดีกว่ากระโดดใส่เลยแบะ <laughs> โอ้โห ไม่มีใครเล่นกับเราเลยครับต่างคนต่างวิ่งหนีกันหมดนะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาคนที่แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงนิดนึง คนนี้ดีกว่าคนนี้ แบะ <laughs> เหมือนเขางงนะมันทำอะไร ฮะงงอะไร <laughs> กระโดดใส่ซะเลยอ้าวจะเอาอุ้ย <laughs> วูล์ฟเวอรีนโหดมากไล่ถีบเลยเว้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น <laughs> ใจเย็นเพื่อนอันนี้เกมเขาเราแค่มาเที่ยวเฉยๆอย่าไปทำร้ายเขา มันไม่ดีอยู่ <laughs> เจ๊แกวิ่งหนีเลยนะเดี๋ยวเราไปดูนักกล้ามดีกว่าครับ นักกล้ามนี่น่าจะอยู่แถวนู้นแวะวงนี้ซะหน่อยแบะ <laughs> สไปดี้เปิดก่อนเลยเอาเดเอาเดอุ้ยใจเย็นเพื่อน <laughs> โหดมากไอ้แก๊งนี้มา ตามมาตามมาเท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะครับมีองครักษ์ประจำตัวอุ้มแบะ <laughs> กระโดดไม่ถึงฮะ นี่ แถวนี้ครับน่าจะพอเป็นเพื่อนเล่นเราได้นะครับ มา เข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามา เข้ามาคุยกับพี่เขาหน่อยพี่เขานี่กล้ามเป็นมัดๆเลยแต่ละคนนะ นี่คนนี้กำลังโหนเลยโอ้โห ร่างกายนี่แข็งแรงกำยำล่ำสันเอ้า <laughs> ไปชนนิดเดียวล่วงเฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผมอุ้ย อย่าทำสตีฟยอมแล้ว อุ้ย เจอสไปดี้หวดก่อนเลยเอาเด เอาเดยอมไหมยอมไหมทีหลังอย่าซ่านะฮะ อะไรพี่มองอะไร มองอะไรฮะ <laughs> ไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอครับ เอาอุ้ยใจเย็นพี่ <laughs> หลับเลย ไปกันดีกว่าครับเฮ้ยโอ้โหคนนี้วิ่งมาแต่ไกลเลยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิฮะอย่าทำผม อย่าทำผม โดนลุมตี โหดมากแก๊งนี้ เป็นไงบ้างครับลุงยืนตากแดดร้อนไหมครับวันนี้แม่ยังคงแกล้งปลอมตัวเป็นหุ่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้แกไม่ใส่หมวกด้วยนะแวนเวิร์นก็ไปใส่ไม่ร้อนแย่เลยแบบนี้ วันนี้เราจะเอาอะไรทดสอบลุงเขาดีครับคือเท่าที่ทดสอบไปเนี่ยปืนแกกลัวนะแกวิ่งหนีเลยแล้วก็ระเบิดก็กลัวนะครับวันนี้ลองอะไรดีน้ำมันไหม ไม่เอาดีกว่า เอาอะไรที่มันแบบเบาๆหน่อยนะฮะ ผมเห็นไอ้นั่นอยู่ไอ้ถังดับเพลิงนี่ ลองดูดิจะวิ่งไหมวันนี้ ปูด <laughs> กลัวถังดับเพลิง <laughs> เพื่อนเราเยี่ยปวดก่อนเลย <laughs> โอ้โหไม่ทันวิ่งครับแบบนี้ <laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรทางด้านขวามือไหมครับที่อยู่ไกลๆกลางทะเลตรงนู้นนะครับตรงนู้นมันเป็น mod map ของ Minecraft นะครับรู้สึกว่าจะเป็นเกาะหมูนะครับ นี่เห็นป่ะ เป็นตัวๆเลยเนี่ยฮะยืนเด่นอยู่กลางทะเลเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะกันนะเดี๋ยวเราหาพาหนะที่มันลุยน้ำได้ดีกว่า เอาแบบที่นั่งไปได้ทั้งหมด5คนนะครับ เครื่องบินไหมเครื่องบินมันจะนั่งพอไหม จริงๆมันมีอยู่ลำนึงแหละเป็นเครื่องบินที่บินในน้ำได้นะครับเดี๋ยวลองเรียกมาดูก่อนดีกว่า มันจอดบนน้ำได้ลำนี้ นี่ โดโด โอเคลำนี้ไปหมดไหมเอ่ย รู้สึกมันจะไปได้4นะครับข้างใน2แล้วก็โหนไปอีก2มาใครเร็วใครได้ฮะต้องทิ้งไว้คนนึงแหละวันนี้ขึ้นไปเลยเพื่อน เร็ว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  มันยังเดินแบบว่าชิวๆอยู่อีกนะ อ้าวเรียบร้อยฮะ <laughs> เดอะฮักลาก่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันเมื่อชาติต้องการนะถ้ามีบุญวาสนาต่อกันคงได้เจอกันอีกนะครับไปกันเลยครับผมขึ้นบิน ว้าสะเทินน้ำสะเทินบกครับผม เกาะแน่นๆนะฮะเกาะไม่ดีมีร่วง เกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ โอเค ว้าเฟี้ยวจริง <laughs> โหนเครื่องบินด้วยเด้ มาถึงกันแล้วครับรู้สึกว่าจะไม่ไกลมากนะฮะเกาะของเรา เกาะหมูน้อย เดี๋ยวเราลงจอดยังไงดี เวลาลงจอดนี่ต้องเบาๆนะครับไม่งั้นเพื่อนเราร่วงแน่นอน บินวนก่อนรอบนึง เอ้า <laughs> วูล์ฟเวอรีนกับใครร่วงไปแล้ว เฮ้ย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  landing ได้ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ เพื่อนเราเป็นไงมั่ง <laughs> ว่ายน้ำถึงไหนเลย โอ้โหยังไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปรับอีกทีนึง ไปเที่ยวเกาะกันดีกว่าอึ๊บ หน้ากระแทกขอบ อึ๊บ แม่เป็นเหลี่ยมๆเหมือนใน Minecraft เลยนะครับลองขุดดูได้ขุดได้ไหมเอาขวานขุด อุ้ย ขุดดังป๊อกขุดไหม ไม่ขุดนะฮะแม่มันน่าจะขุดได้นะเหมือนใน Minecraft นี่นะ นี่ <laughs> ขุดไม่เข้าฮะมันแข็งมาก โอ้โหพอเข้ามาดูใกล้ๆแล้วตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย หมูน้อยเกาะหมูน้อยของเรา ว้าวข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับเป็นแบบโล่งๆเลยนะฮะเหมือนเป็น รูปปั้นหมูมากกว่า เดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบน อึ๊บ เหาะขึ้นไปอ้าวเพื่อนเรามาด้วยเฮ้ย ดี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 โอเค ลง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  โอเค มากันครบเหมือนเดิมนะครับ5ตัวเฮ้ยแล้วเดินลงไปไหนกันน่ะ เฮ้ย ลงไปไหน เอา แล้วมันลงไปทำไมกันล่ะน่ะแม่ ลาก่อยเลย คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยเห็นสวรรค์ในเกม GTA ไหมครับคิดว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้สตีฟของเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวสวรรค์นะฮะไม่ใช่สวรรค์ธรรมดานะครับสวรรค์ชั้น7เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับสวรรค์นี่หน้าตาเป็นยังไงอันนี้คือทางขึ้นนะครับ Start Go up ไปเลยและไอ้นี่มายืนมองอะไรทางขึ้นสวรรค์นะเนี่ย ยืนมองอะไรครับผม จะแย่งขึ้นสวรรค์เหรอ จะแย่งขึ้นสวรรค์เหรอฮะฝันไปเถอะว่ายิงคนส่งไปก่อนหนึ่งทีและนี่เขาไม่ไปไหนกันเลยฮะ มานั่งเฝ้าอะไรกันแถวนี้เอ่ย ยังอีกยังอีกว่าแล้วยังไม่ไปนี่แน่นี่แน่ <laughs> เอาลูกบอลเคลี้ยงซะเลยไม่สะทกสะท้านฮะ เอาผู้เคลี้ยงมั่ง ยังไม่ไปอีกเอาดีไปกินแล้วงั้นน้อยนา เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย ดีเลย แม่ บังอาจมาป้วนเปี้ยนแถวทางขึ้นสวรรค์นะครับไปเลยปึ๊บ โอ้โหวาร์ปขึ้นมาแบบว่าฉับไวมากครับนี่เราอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย โอ้รู้สึกจะเป็นยอดตึกนะครับและนี่ก็คือทางขึ้นสวรรค์นะครับ โอ้โหอะไรจะสูงเบอร์นี้ แม่ลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายครับผมวิ่งขึ้นละจ้าเอาตามมาเพื่อน โอ้โหไม่มีใครตามมาเลยครับ <laughs> รู้สึกสตีฟของเราต้องขึ้นคนเดียวนะครับ โอ้โหแล้วมันขึ้นไปถึงไหนกันเนี่ยเดี๋ยวลองวิ่งดูสักชั้นหนึ่งแล้วกัน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บขึ้นไป มีเลี้ยวด้วยนะ โอ้โห แม่ข้างบนนี่วิวดีจริงๆ แวะยิงคนเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โหสูงมากครับ โอ้ไม่มีใครให้ยิงเลย แม่ไปกันต่อครับผม ถึงไหมวันนี้โอ้โหแล้วดูทางข้างหน้า ขึ้นไปเสร็จต้องเลี้ยวแล้วก็ ขึ้นไปตรงๆอีกนะครับ เอาไปสตีฟวิ่งสู้ฟัดอึบอึบอึบ เฮ้ย เดี๋ยวตีฟลงมาทำไม โอ้ยเดี๋ยว ก่อน ต้องใช้ตัวช่วยพาตีฟขึ้นไปหน่อยฮะอยู่ดีๆก็ร่วงลงมา เอาตรงนี้ โอเค <laughs> เพื่อนเราลงไปข้างล่างเลย ผมว่าเดี๋ยวคงต้องใช้พาหนะขึ้นไปดีกว่าครับเดินขึ้นนี่ไม่ไหวแน่นะไกลเหลือเกิน เอามอไซค์แล้วกันเอามอไซค์ร่วงอีก ระเบิดไหมนะมอไซค์ เอาคันใหม่มาครับมา โอเค นี่รถแรงด้วย โอ้โหเสียงท่อนี่2จังหวะด้วยนะ <laughs> ขึ้นไปตีฟ ไอตีฟเพื่อนยาก ไปเลยบุ้ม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 มา <laughs> อยากเท่ บุ้ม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 แอนนนนน แม่พอได้เครื่องทุ่นแรงนี่ก็ค่อยยังชั่วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าหนทางมันจะยาวไกลจริงๆ ติดเทอร์โบไปหน่อย โอเค สุดยัง โอ้โหยังครับต้องขึ้นไปอีกหลายชั้น ตรงนี้ยังมองไม่เห็นปลายทางนะครับ กับรถ นี่ ไต่ขึ้นไป บึ้ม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  โอ้โห สูงมาก ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาถึงระดับชั้นก้อนเมฆแล้วนะครับสังเกตว่าปลายทางจะอยู่ด้านหน้าเราแล้วนะครับเห็นเป็นคล้ายๆฐานอะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็มีตู้คอนเทนเนอร์ลอยอยู่ด้านบน โอ้โหสูงมากๆเลย มองไปข้างล่างนี่ยังเห็นเกาะหมูน้อยนะครับ ไปเรื่อยๆติ๊บอย่าร่วงอีกแล้วจะถึงอยู่แล้ว โอเค ขึ้นไปขึ้นไป อึ๊บติดเทอร์โบไปหน่อย โอ้โห <laughs> อย่างไกล ขึ้นไปอีกอึ๊บ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ เทอร์โบไป โอเคเห็นปลายทางแล้วครับ บุ้ม มาถึงกันแล้วนะฮะ โอ้โหนี่หรือสวรรค์ มันบอกว่าอะไรครับ Kill the enemy เอาไปก่อนเลย <laughs> หน้าสั่นไม่ไง เรียบร้อยฮะ ไปดูด้านหน้ากันต่อครับมันมีอะไรอีก เหมือนจะเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วกันอึ๊บ สตีฟสู้ชีวิต ขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ ถึงจุดสุดยอดกันแล้ว ข้างบนนี้มีอะไรเอ่ย แม่เสียเวลาขึ้นมาตั้งนานนะมันคงต้องมีอะไรเด็ดๆบ้างแหละ อะไรเอ่ย Turn off your invisible mode and jump down and you will see heaven มันบอกว่าให้เราเนี่ยปิดโหมดอมตะนะครับแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างเลยนะครับแล้วก็จะเจอสวรรค์แม่ <laughs> ถ้าเกิดว่าปิดโหมดอมตะและกระโดดลงไปด้วยความสูงขนาดนี้ก็ตายแน่นอนนะเห็นสวรรค์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เชื่อมันนะแต่เราจะกระโดดนะครับแต่เราจะไม่ปิดโหมดอมตะแล้วกันไปกันเลยวู้ฮู้ โอ้โหอย่างสูง โอ้โห โอ้จะสูงไปไหนวู้ฮู้ ลงไปเลย แบะ สตีฟคนเดิมเพิ่มเติมคือกระแทกพื้นเฮ้ นี่แน่ นี่แน่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเจ้า Minecraft Super Hero มาลงสนามประลองกันบ้างครับแล้วก็คู่ต่อสู้ของเราในวันนี้นะครับจะเป็นตัวละครจาก Minecraft เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะลึกลับมากๆเลยนะฮะชื่อของเขาก็คือ Herobrine นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ Minecraft Super Hero ปะทะ Herobrine ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับอัญเชิญออกมาก่อนเลยครับ1ตัวก่อนแล้วกัน จัดไป โอ้โหตัวเบิ่ม มาถึงก็โดน The Hulk หวดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าทำตีฟ อย่าทำตีฟตีฟขอยืนดูอยู่ห่างๆยังห่วงๆเฮ้ยเล่นมัน เล่นมันเพื่อน เอาเว้ยสไปเดอร์แมนตีเว้ย ยังไงฮะยังไง <laughs> รู้สึกว่าตัวเดียวนี่จะไม่รอดนะครับโดนลุมครับผม แหมซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานี่ก็แมนมากเลยนะ <laughs> คู่ต่อสู้ตัวเดียวต้องลุม ฮีโร่บายโอ้ยอึดเว้ย อึดเว้ยเอาตีผิด อึดเว้ยเฮ้ยอึดนะฮะอึดนะ ช่วยกันจ้วงเพื่อน <laughs> ช่วยกันจ้วงโอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหม แน่นิ่งนะฮะ <laughs> โอเครู้สึกว่าตัวเดียวมันง่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเจอกับกองทัพฮีโร่บายกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนหน่อยละกัน สร้างบรรยากาศนิดนึง โอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม มา พร้อมนะครับมาเลยกองทัพฮีโร่บาย มาเลย ขอเยอะๆขอเยอะๆ <laughs> สู้มัน เฮ้ยสู้มันเอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิ เอาดิ ตีไม่ค่อยถนัดฮะตีขอหมัดดีกว่า ขอหมัดดีกว่าเพื่อนมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาลุกมาลุกมาฮีโร่บายเหรอ ได้ข่าวว่าแจ๋วได้ข่าวว่าแจ๋วหืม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  หืมโอ้โหตายยากฮะ ตายยากแน่นอนแบบนี้ตายยากเหรอ จังหวะนี้ยังไงตีฮุกซ้ายตีเตะขวาฮุกขวา เตะขวา เตะขวาโอ้โหถึกมากครับเดี๋ยว <laughs> โคตรถึกเลย โอ้โหมันโหดเว้ยเอามันสู้มันเพื่อน สู้มันเลย เฮ้ยสไปดี้ช่วยหน่อยสไปดี้ไม่ช่วยเราเลยอะไร เริ่มเหนื่อยแล้วนะโอ้ยโดนสองหมัดฮะ เข้ามาเลย เริ่มเหนื่อยแล้วนะ หลบได้เว้ยหลบได้ หลบได้ <laughs> เอาดิ มาเข้ามา เข้ามาเด เข้ามา เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเตะไปเตะไป โอ้ยหลบได้ครับหลบได้ <laughs> แม่รู้สึกว่าตีไม่ค่อยตายครับผมโหดโหดนะโหดนะ โหดโหด โหด เดี๋ยวขอตีบถืออาวุธก่อนตีบไม่ไหวแล้ว ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายฮะ นี่ดีกว่าเจอมีดสปริงตีบหน่อย รู้จักไหมมีดสปริงรู้จักไหม <laughs> นี่มันสตีฟหรือว่าเด็กช่างฮะเนี่ย เอาเว้ยแทงไปดิ แทงแทง แทง <laughs> โหดตีโหดตีโหด เอาดิ เอาดิ เปลี่ยนอาวุธก่อน นี่ดีกว่า ขวานพิฆาตมาร นี่นะ นี่นะ นี่โหดโหดไอ้นะตายไหมตายซะให้หมดไอ้นะ โหดครับโหดครับตีเรา <laughs> แล้วใครเขาวิ่งใหญ่เลยนะฮีโร่บายวิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีเหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวละเปลี่ยนอาวุธก่อนเจอลูกผู้ชายไม้ตะพดหน่อย ลูกผู้ชายไม้ตะพดไอ้นะ ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมา ไอ้เนี่ยอุ้ยวืดเอาละครับตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วนะฮะวิ่งไปไหนเพื่อน จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนฮึวิ่งไปไหน <laughs> นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เจอทุกอาวุธฮะ ตีโหดเข้ามาดิ เข้ามาดิ เจอค้อนตีไหม เจอค้อนเทพเจ้าทอหน่อยนี่นะ <laughs> รู้สึกว่าอาวุธจะเยอะจัดฮะ ไอ้นะไอ้นะ ยังไม่ยอมเหรอ ยังไม่ยอมเหรอ ลงไปนอนได้แล้วเพื่อนยังอีกยังอีก อุ้ยสู้ลุมเหรอ ลุมเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีตั้งหลักก่อน มาเยอะเหลือเกินนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ขอตีเลือกอาวุธแป๊บ นี่ดีกว่าสนับดีกว่าสนับรัวฮะ ไม่นะเข้ามาเลยสองให้สองเลยมา รัว รัว เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ โอ้โหไม่ไหวแล้วฮะรู้สึกเริ่มเยอะฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ตีโมโหแล้วนะ ตีโมโหแล้ว <laughs> ขอตีใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อย ไปเลย เข้ามาดิ ไปไหนไปไหน แม่คนดูหนีกันหมดเลยฮะคนดูจะหนีไปไหนกัน ไม่ต้องหนีครับผมไม่รอดทุกคน ไม่รอดทุกคนนี่ <laughs> นี่เลยฮะ วิ่งไปไหนกันฮะ <laughs> เรียบร้อยครับหมดไหม หมดไหม ตรงนี้เต็มเลยเต็มเลยมาแอบอยู่นี่ได้เอง ยอมยังยอมยัง <laughs> แม่กว่าจะชนะชนะด้วยปืนภูมิใจจริงๆ <laughs> เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของ Minecraft Super Hero นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น mod ที่แบบว่าเท่มากนะครับสำหรับผมนี่คือแปลกตามากๆนะฮะนานๆจะได้เห็นตัวเหลี่ยมๆเข้ามาวิ่งเล่นอยู่ใน GTA สักครั้งหนึ่งนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มาเดี๋ยวส่งท้ายกันหน่อยส่งท้ายกันด้วยสตีฟ5ดาวฮะ จัดไปเพื่อน มา5 ดาว มาดูดิจะเกิดอะไรขึ้นมีตัวโหดๆมาไหมฮะเปิดก่อนเลยสตีฟเปิดก่อนเลยฮะ มาเข้ามา <laughs> เข้ามาเลย ไปไหนกัน มาเลยครับ คุณตำรวจมาเลย เข้ามา เข้ามายิงมันเพื่อน จัดการมัน ยิงเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาดิ <laughs> แล้วมาโดดหนีอะไรกัน โดดหนีอะไรกันฮะ ยิงมัน ยิงฮอเหรอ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  เอาหน่อยเอาหน่อย ยิงหน่อย ยิงหน่อยเพื่อน <laughs> นี่มันซูเปอร์ฮีโร่หรือว่ามหาวายร้ายฮะเนี่ย ไปไหนกันใครอนุญาตให้ไป มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs>